เป็นไงครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับเห็นไหมครับโอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย300 300 300 400 400 400 500มีไหม600หรือเปล่า700ไหม800หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้ขยับขึ้นไปเรื่อยเลยครับตัวเลขตอนนี้ตัวเลขขยับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหตอนนี้ 1,100 นะครับ 1,200 แล้วครับ 1,300 นะครับ 1,400 นะครับโอ้โหตอนนี้ยังไม่หยุดวิ่งเลยครับตัวเลขสวยมากครับตอนนี้ 1,700 นะครับ 1,800 หรือเปล่า9ไหม 2,000 ไหมครับโอ้โห 2,000 แล้วครับ 2,100 2,200 ไหม 2,300 ไหมครับโอ้โหตอนนี้ครับตัวเลขยังไม่หยุดวิ่งนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็ก และเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามรับชมนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมท่านเปาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Crypto Mania นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคลับมาบอกกับพวกพี่ๆนะครับ เป็นการเดิน bet นะครับเราจะเดิน bet ต่ำ5ครั้งนะครับ bet สูง5ครั้งนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรจากเทคนิคนี้เท่าไหร่นะครับ big win แตกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะไปครับกด play เลยไม่ต้องรอแล้วอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาคำนวณก่อนว่าเราจะเดิน bet ต่ำเท่าไหร่แล้วขึ้น bet สูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับดูก่อนนะครับงั้นผมขออนุญาตไปที่ bet ต่ำนะครับขอไปที่10 บาทแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีทุนอยู่500กว่าบาทนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เทคนิคนี้ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้นะครับผมก็เลยมาอัดคลิปให้พวกพี่ๆได้เอาลองไปใช้กันดูนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ผมขออนุญาตขึ้นไปที่ bet สูงต่อเลยนะครับ bet สูง1ครั้งไปแล้ว ครั้งที่2ครับ แล้วก็ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4นะครับ อ้าวอะไรครับเนี่ย60 บาทเลยโอ้โหกำไร40 บาทครับเห็นนะครับครั้งที่5ครับ ต่อไปเราลงไปที่ bet ต่ำต่อเลยครับ โอเคเอาไปกันต่อครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเทคนิคนี้นะครับทักแชทมาหาเราได้เลยนะครับ เราพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะ big win ตอนไหนนะครับกับเทคนิคนี้นะครับและจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตขึ้น bet สูงต่อเลยครับ เราก็จะเดิน bet ไปเรื่อยๆครับ ปั่นไปเรื่อยๆตามเทคนิคของเรานะครับ bet ต่ำ5ครั้งครับ bet สูง5ครั้งนะครับ กับเทคนิคของเรา <coughs> โอ้โห60 บาทครับผม คุ้มเลยครับอย่างนี้ คุ้มอยู่นะครับ ผมขออนุญาตลงที่ bet ต่ำต่อเลยครับ อ้าว เป็นไงครับเนี่ย <laughs> เป็นยังไงครับเนี่ย big win ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ big win ยังไม่มานะครับ ตอนนี้เราก็รอดูไปครับว่า big win มันจะมาตอนไหนนะครับ แล้วก็ปั่นตามเทคนิคเราไปเรื่อยๆครับ มันต้องมาแน่ครับ โดยการคำนวณแล้ว 99% นี่ต้องมาแน่ครับ ไม่น่าพลาด ตอนนี้ผมขึ้นอยู่ที่ bet สูงนะครับ ไปที่ bet สูงต่อนะครับ อ้าว big win แล้วครับ โอ้โห เป็นไงครับ มาแล้วมันต้องมาแน่นอนครับ อย่างนี้มันต้องมาแน่นอน โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย 130 140 150 160 170 180 200ไหมครับ 200 210 บาทนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ปั่น 20 บาทนะครับ แต่ big win แตก 210 บาท ถือว่าคุ้มแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ไปกันต่อครับ กับเทคนิคนี้นะครับ แต่ถ้าใครเล่นได้กำไรแล้วหรืออยากถอน ก็ ถอนได้นะครับ เราเล่นรู้จักเล่นนะครับ รู้จักพอนะครับ ถึงอย่างนี้ถึงจะชนะเกมสล็อตได้นะครับ แต่ถ้าเล่นแล้วไม่รู้จักพอก็เจ๊งครับผม เราต้องกำหนดตัวเองด้วยนะครับ พอได้กำไรแล้วเราก็ถอนนะครับ ตอนนี้ผมขึ้น bet สูงต่อนะครับ 30 บาทนะครับ ตอนแรก 20 ใช่ไหม พอเราได้ กำไรมาหน่อยนึงเราก็ขยับขึ้นไปครับ อ้าว อะไรครับเนี่ย โอ้โห 90 บาท ตกใจหมดเลยนึกว่า big win เห็นไหมครับ ปั่น 30 บาท แต่ 90 บาทนะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ อ้าว ปั่น 40 บาทนะครับ ขึ้นไปครับ ปั่น 40 แตก 120 นะครับ อ่ะ โอ้โห แตกครับ 120 อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ bet สูงอยู่นะครับ bet สูงอยู่ที่ 40 บาทนะครับ อ้าว 200 ครับ มาแล้วครับ ตอนนี้กำไรมาแล้วครับ กำไรมา 200 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ ไปกันต่อครับ เทคนิคเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ เราจะไม่ขยับปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ เราจะเดิน bet ต่ำ5ครั้ง bet สูง5ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เทคนิคนี้ผมลองแล้วมันได้ผลจริงเลยมาทำคลิปให้พวกพี่ๆได้ดูกันอ้าว150 บาทครับโอ้โห เยอะมากเลยนะครับปั่น30 บาทได้150นี่ถือว่าได้กำไร120 บาทนะครับถือว่าคุ้มแล้วครับ ไปกันต่อครับ แตก200อีกแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะ big win อีกรอบไหมนะครับ เราจะ big win อีกรอบไหม แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อยาวๆนะครับตอนนี้ bet สูงผมขยับไปที่50 บาทแล้วนะครับ bet สูงผมขยับไปแล้วที่50 บาทนะครับขยับไปเรื่อยๆครับ อ้าวอะไรครับเนี่ยโอ้โหได้50 บาทได้100นะครับ win 100 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะ big win อีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขยับลงมาที่ bet ต่ำนะครับ
Story begin, we're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you
เราจะเดินอย่างนี้นะครับ bet ต่ำ5 ครั้งนะครับ bet สูง5 ครั้งนะครับกับเทคนิคนี้ที่ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราขึ้นไปที่ bet สูงนะครับ ตอนนี้เราขยับไปที่ bet สูงแล้วนะครับ เราจะ big win อีกรอบไหมนะครับมาดูกันนะครับ
Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy,
มาดูกันนะครับว่าเราจะ big win อีกหรือเปล่าผมขออนุญาตลงที่ bet ต่ำต่อเลยนะครับ
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเทคนิคผมอยู่ในตอนนี้นะครับลองเอาไป ใช้เล่นดูนะครับ ผมทดอ้าวอะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยตกใจเลย500ครับ500 600 600 600 600 700แล้ว700มี800ไหมโอ้โห800 800 840 บาทนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับกำไรผมมาอยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วนะครับจากทุน500 กว่าบาทนะ ตอนนี้ขึ้นมาหลักพันแล้วนะครับ เป็นไงครับ กิจกรรมร่วมสนุกเงื่อนไขมีดังนี้ กิจกรรมกด Subscribe และแชร์ 1. กด Subscribe ช่อง ไลค์เพจช่องท่านเปา 2. แชร์คลิปจากช่อง YouTube ไปหน้าเฟซตัวเอง 3. แคป รูปส่งหลักฐานไปที่ Line @TP33 อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะครับ